ไม่ได้ ไม่ได้ เรื่องนี้มันเร็วเกินไป ความหมายของฉันมันเร็วเกินไป ไม่ต้องกลัวนะ หากเธอรับปากว่าจะไปพบพวกท่าน ถึงวันนั้น เธอไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เป็นตัวของตัวเองแบบนี้ ใส่เสื้อผ้าแบบนี้ และไปพบพวกท่าน แค่นั้นก็พอแล้ว ไม่เอา เลิกล้อเล่นได้แล้ว ฉันยังไม่พร้อมที่จะไปเจอพ่อแม่ของนาย แบบนี้มันเร็วเกินไป ทำไมถึงทำหน้าแบบนั้นล่ะ ไม่ไปก็ไม่ได้ ไม่ไปก็ไม่ไป ถ้างั้นก็ช่วยกอดฉันหน่อย เป็นการชดเชยสิ เอาเถอะ กอดก็กอด ถ้าไม่ได้ขาดทุนอะไรสักหน่อย <laughs> เมียว โอ้ย กอดแน่น จำแรงกอดนี้ไว้ล่ะ ต่อไปต้องกอดแน่นๆ แบบนี้ เท่านั้นถึงฉันจะนับ เฉียนเสียน คนบ้าเอ้ย เหลียงเย่ที่เป็นตำนานและมีชื่อเสียงในด้านธุรกิจ กับการเย่เอ๋อที่ฉันรู้จัก เธอเป็นคนที่ขี้ขลาดและขี้อาย ตึกตัก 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 นี่ นายแอบเอากระต่ายเข้าในหัวใจฉันเหรอ ฮะ ฮ่าฮ่า เด็กโง่เอ้ย เรื่องไปหาพ่อแม่นั้นไว้ค่อยคุย พวกเรามาคุยเรื่องคังๆก่อนเถอะ พวกเราที่เรื่องที่พวกเราควรแก้ไขที่สุดในตอนนี้คือการศึกษาของคังคัง ในอาณาจักรหนิงนั้นมีโรงเรียนอนุบาลเอกชนของชนชั้นสูงมากมาย แต่นั่นมีหลานของชนชั้นสูง เพราะงั้นนักข่าวก็เยอะ ด้วยเหตุนี้โรงเรียนพวกนั้นจึงเป็นตัวเลขจงไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีของคังคัง นายกำลังบอกว่าจะให้คังคังเรียนอนุบาลของกลุ่มอัศวินเหรอ ใช่แล้ว แต่ว่าแบบนั้นจะไม่สร้างปัญหาให้กับนายเหรอ พวกเขาจะไม่เข้าใจผิดไหมว่านายยังไม่แต่งงานแต่กลับมีลูกแล้ว หรือนายแอบเลี้ยงลูกหรือเปล่า หรือแม้ฉันจะแต่งงานกันแล้ว แต่นายเองเป็นชนชั้นสูงส่งมาแต่งงานกับหญิงมีลูกติด คนอื่นจะหัวเราะเยาะตาย แต่งงานกัน ฉันก็แค่ยกตัวอย่าง แต่ฉันเปล่า ฉันจะพิสูจน์ให้เธอเห็นเองว่าฉันคือผู้ชายที่พร้อมจะฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างไปพร้อมกับเธอ ฉันรู้ว่าแค่นี้คงไม่มีประโยชน์ แต่ฉันน่ะพร้อมจะพยายามเพื่ออนาคตของเรา ส่วนเธอก็มีหน้าที่แค่กุมมือของฉันไว้แน่นๆก็พอ ถ้าเรื่องโรงเรียนของคังคังฝากด้วยละกัน กริ๊ง พบเย่ปิงฉวนแล้วครับ ว่าไงนะ ขอโทษนะคุณชายเฉียว พอดีฉันมีเรื่องด่วนต้องไปจัดการ ฉันขอตัวก่อน เย่ปิงเอ๋อคือใคร บางทีถ้าเธอบอกฉัน ฉันอาจช่วยได้ ไม่เป็นไร ดูแลคังคังแทนฉันก็พอ เดี๋ยวฉันรีบกลับมาให้เร็วที่สุด ตอนที่เธออยู่กับฉัน เธอไม่ทำไมต้องเป็นแข็งแข็ง ไม่จำเป็นต้องทำตัวเป็นคนแข็งแกร่งก็ได้นะ แต่ว่าในเมื่อเธอตัดสินใจแบบนี้ ฉันเชื่อว่าเธอมีเหตุผลของเธอ แต่อย่างน้อยก็เอานี่ไปด้วยเถอะ นี่คือกุญแจบ้านของฉัน ถ้าหากเธอจัดการปัญหาไม่ได้อย่าลืมนึกถึงฉันเป็นคนแรก แล้วก็ถ้าหากเธอจัดการเสร็จแล้ว ก็ให้รีบกลับบ้านทันที ตึกตัก นี่เธอคิดจะไม่ให้ฉันล้างหน้าใช่ไหม บ่าย 3 โมง อืม คุณลุงครับกอด ตื่นแล้วเหรอคังคัง ครับ คังคังชาร์จแบตเต็มแล้ว แม่ของเธอยอมให้จัดการเรื่องโรงเรียนให้แล้ว ตอนนี้เธออยากไปดูโรงเรียนไหม ครับ อยากไป ที่โรงเรียนจะมีเพื่อนคนอื่นๆใช่ไหมครับ คังคังไม่เคยมีเพื่อนเลย แม้ว่าเย่เอ๋อจะมีเหตุผลตัวของตัวเอง แต่เธอปกป้องคังคังเกินไปจริงๆ ถ้าอย่างนั้นฉันยอมให้คังคัง เธอยอมให้เราดูแลคังคังแล้ว แสดงว่าเธอให้จัดการให้ความยอมรับกับเราแล้วจริงๆ โรงเรียนอนุบาลรอยัล สวัสดีครับหัวหน้า ทำไมวันนี้ถึงมาที่นี่ด้วยตัวเองเหรอครับ ผู้อำนวยการ เด็กคนนี้เป็นใครเหรอ หล่อน่ารักจังเลย ลูกชายของผมเองครับ ลูกชายของหัวหน้า แย่แล้ว แย่แล้ว นี่พวกเราได้ยินความลับของราชวงศ์เข้าแล้วหรือเปล่าเนี่ย เด็กคนนี้เป็นลูกชายแท้ๆของหัวหน้า หรือว่าเป็นรัชทายาทที่ถูกเลี้ยงมาแต่ไม่เปิดเผยตัวกันแน่ ผมเข้าใจแล้วครับ ผมจะจัดการหาครูให้กับองค์ชายน้อยเอง สมกับเป็นผอ.ของพวกเรารับมือได้ทุกสถานการณ์ คนธรรมดานี่นะ ครับ ขอบคุณครับ เขาชื่อว่าคังคัง ปีนี้เขาอายุ2 ขวบ น่าจะเข้าเรียนกับเด็กไปก่อนนะ เอ๋ หัวหน้าครับ เด็ก2 ขวบ ต้องเรียนเลี้ยงเด็กก็จริง แต่องค์ชายน้อยดูยังไงก็จะ3 ขวบต้นๆแล้วนะครับ ก็ขอจบ